สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมชาวพีคกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับ PEAK TIME รวมข่าวเด่นรอบสัปดาห์ คลิปนี้ค่ะก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามทุกประเด็นร้อนเรื่องสำคัญที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์นี้ที่ผ่านมา ทั้งในประเทศและต่างประเทศ หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านก็ตาม ไม่ว่าคุณจะพลาดข่าวจากที่ไหนมา ที่นี่ค่ะ เรารวบรวมเอาไว้ให้แล้วครบจบในที่เดียวไล่เลียงเหตุการณ์สำคัญวิเคราะห์มุมใหม่ๆที่น่าสนใจในไม่กี่นาที ไม่ว่าคุณจะทำกับข้าวจ่ายตลาดหรือว่าทำธุระอะไรอยู่ เปิดฟังได้ไม่เสียเวลา หากพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ลืมนครวัดไปได้เลยค่ะเขมรผุดแลนด์มาร์คใหม่ จุดเช็คอินที่มีกลิ่น อินฟลูเขมรแหกกั้นหายใจเซลฟี่ข้างซากเน่า ใครไม่มาที่นี่เนี่ยถือว่าพลาดหรือเปล่าไม่รู้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่กำลังไวรัลสุดๆในฝั่งกัมพูชา ที่ตอนนี้ค่ะเหล่าอินฟลูเขมรแห่พากันมาทำคอนเทนต์รัวๆแต่ก่อนที่เราจะไปดูกันค่ะ ต้องบอกว่าคุณผู้ชมจะต้องลืมไปก่อนเลยนะคะ ภาพคาเฟ่สวยๆเนี่ยลืมไปเลย เพราะว่านาทีนี้ค่ะ วัยรุ่นเขมรเขากำลังยกให้ที่นี่ค่ะ กลายเป็นจุดเช็คอินยอดฮิตที่เขมรต้องไปดมค่ะ ซึ่งนั่นก็คือคลองระบายน้ำพิกัดบ้านบึงตะกวน ถ่ายรูปคู่กับกองหมวกเสื้อเกราะของทหารเขมรที่ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า เพราะว่าตอนนี้เจ้าของเนี่ยได้ย่อยสลายไปตามกาลเวลาแล้วค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครได้ติดตามข่าวก็อาจจะคุ้นๆบ้างนะ เพราะว่าเพิ่งจะมีคลิปหลักฐานออกมา ที่ทหารเขมรมาเก็บกู้เพื่อนๆค่ะ ที่ลอยอืดตุ๊ป่องคาชุดเกราะออกจากคลองนี้แหละค่ะ ก็หลายล่างอยู่คุณผู้ชมนับไม่ถ้วนทำเอาปลาแถวนั้นอ้วนตับเลยค่ะ สภาพน้ำขุ่นๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็ปนเปไปด้วยอะไรบางอย่างค่ะคุณผู้ชมก็ไปคิดเอาเองนะว่ากลิ่นอะไรแลนด์มาร์กกลิ่นตุ่ๆแห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่สู้รบที่ดุเดือดค่ะ อยู่ลึกเข้าไปจากด่านชายแดนตาพระยาเข้าไป 3.2 กิโลเมตร พิกัดบ้านบึงตะกวน ตำบลโคกกระเมียด อำเภอทม จังหวัดบันเตียนเมียนเจย ซึ่งพิกัดนะถ้าเกิดใครอยากดูเนี่ยก็ตัวเลขตามนี้เลยค่ะ ตามที่ทางเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์รถไฟสายมรณะได้มีการแชร์ไว้ให้ และถ้าเกิดสังเกตที่ผนังปูนนะคะ ปากท่อระบายน้ำดีๆ ก็จะเห็นรอยพุนๆ นั่นไม่ใช่ดีไซน์แบบ loft นะคุณผู้ชม แต่ว่าเป็นรอยสะเก็ดระเบิดค่ะ รอยกระสุนจากฝั่งไทยนี่แหละ ที่มีการสาดไปแม่นอย่างกระจับวาง ซึ่งจุดนี้ค่ะ เป็นจุดที่ปะทะเดือดจนทหารเขมรบึ้มแตกกระเจิง ทิ้งไว้เพียงร่องรอยอารยธรรม เศษซากบางส่วนเท่านั้น และก็กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสยดสยองนี่แหละค่ะ ที่เหล่าอินฟูเขมรก็สู้ชีวิตมาก ยอมทนเหม็นค่ะ แอคท่าซึ้งๆ เพื่อเรียกยอดไลค์ บางคนเก็บหมวกเก็บเสื้อเกราะมาวางกองไว้พร้อมของเซ่นไหว้ ถ่ายคอนเทนต์ทำบุญให้กับทหารกล้า วีรบุรุษที่ต่อสู้พลีชีพรักษาระบอบฮุนเซน เรียกยอดไลค์ได้เพียบเลยค่ะเปิด
បាទជំរាបសួរបងប្អូនទាំងគ្នាបងប្អូនប្រហែលជា ដឹងពីកន្លែងនេះហើយខ្ញុំសូមអធ្យាស្រ័យបាទខ្ញុំសូមអធ្យាស្រ័យមែនទែនបាទដល់បងបងវីរៈកងទ័ពយើងបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំជិះខាត់ជិះមកឡានឆ្លងកាត់កន្លែងតនេះបងប្អូនខ្ញុំមានភេសជ្ជៈហើយនឹងបារីយកមកជូនបងបងបាទមិនមានអីច្រើនទេបងអើយបាទខ្ញុំអធ្យាស្រ័យមែនទែនបងបងទាំងអស់គ្នាបាទខ្ញុំសូមអធ្យាស្រ័យមែនទែនបាទបងប្អូនប្រហែលជាស្គាល់ហើយកន្លែងនេះបងប្អូនបាទបងប្អូនប្រហែលជាស្គាល់ហើយបាទនេះបងប្អូនទាំងគ្នាបាទបាទកាមេរ៉ាយើងចូលមកជិតបានបាទចាប់ពីខាងនេះបានបាទសូមអធ្យាស្រ័យបងបងខ្ញុំសូមអធ្យាស្រ័យមែនទែនបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំមានភេសជ្ជៈយកមកជូនបងបងបាទភេសជ្ជៈហើយនឹងបារីបាទសង្ឃឹមថាបងបងនឹងអធ្យាស្រ័យដល់បងប្អូនផងបាទបងប្អូនគាត់តែជិះឆ្លងកាត់ឲ្យបងប្អូនយកមកជូនបងតិចតួចទេបងអធ្យាស្រ័យមែនទែនណាបងណាបាទបាទអធ្យាស្រ័យបងបងផងបាទអូនអត់មានអីទេគាត់ថាបងភាសាបរិយហើយនឹងភេសជ្ជៈចោះបងបាទភាសាបរិយនិងភេសជ្ជៈចោះមួយផងសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងយល់បាទបាទខ្ញុំសូមអធ្យាស្រ័យមែនទេបងប្អូនបាទសូមបើសិនជាខ្ញុំនិយាយទៅលើសលួសកន្លែងតាណាខ្ញុំសូមអធ្យាស្រ័យបងប្អូនបាទខ្ញុំអត់មានគោលបំណងអីទេគាត់ថាថ្ងៃនេះខ្ញុំមកខាងបឹងតកួនយកស្បៀងយកអាវរងាហើយនឹងស្បៀងមួយចំនួនយកមកឲ្យបងបងកងទ័ពយើងខ្ញុំជិះកាត់កន្លែងតានេះបងប្អូនប្រហែលជាបានឃើញហើយបាទពីវីដេអូកាលពីសាមុនណាបងប្អូនទាំងគ្នាបាទនេះចឹងខ្ញុំអត់មានអីទេខ្ញុំមានតែភេសជ្ជៈតិចតួចយកមកជូនបងបងកងទ័ពតែគាត់បានមកអត់ហ៊ាននិយាយទេបងប្អូនទាំងគ្នាបាទនេះជាអាវក្រោះរបស់ពួកគាត់ណាបងប្អូនបាទអាវក្រោះបងបងកងទ័ពយើងបាទមានមួកមានអាវក្រោះបាទសង្វេគណាស់បងប្អូនហើយសង្វេគណាស់ហើយនេះជារណ្ដៅគ្រាប់ដែលពួកសៀមវាបាញ់បងប្អូនដែលវាទម្លាក់បាទបាទសង្វេគណាស់បងប្អូនបាទបាទឃើញពីទិដ្ឋភាពនេះខ្ញុំនិយាយអត់កើតទេបងប្អូនបងប្អូនមួយចំនួនធំបាទប្រហែលជាគាត់បានឃើញនៅវីដេអូពីមុនហើយបាទកន្លែងទៅនេះបាទហើយជាបងប្អូនបានឃើញហើយបាទអធ្យាស្រ័យបើខ្ញុំនិយាយទៅលើសលួសកន្លែងតាណាមិនល្អសូមបងបងកងទ័ពយើងកុំប្រកាន់ហើយប្អូនមកនេះអត់មានអីទេមានតែភេសជ្ជៈនិងបារីទេជូនបងបងភាសាដោយសារលើឡានយើងដាក់ឲ្យអស់ហើយបងប្អូនបាទអធ្យាស្រ័យតែមែនទែនសង្ឃឹមថាបងបងសុខសប្បាយបាទសុខសប្បាយបាទក្លិនគឺនៅមានណាបងប្អូនទាំងគ្នាបាទអញ្ចឹងអរគុណច្រើនបងប្អូនទាំងគ្នាបាទ។
ผบ.ทหารเขมรหลอกเด็กผู้หญิงมาประจำการแนวหน้า อ้างทหารไทยอ่อนปืนเก่า สู้ยังไงเขมรก็ชนะค่ะ จากสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมานะคะ 13 มกราคมนี้ยังน่าจับตามองอย่างต่อเนื่อง ด้วยสถานการณ์ล่าสุดค่ะ เขมรต่างเร่งฝึกทหารล็อตที่ 3 เพิ่มเติมกำลังไปยังฐานแนวหน้าทดแทนที่ตุยไป โดยหลังจากการปะทะเดือดกับทหารไทยเป็นรอบที่ 2 กัมพูชาเสียกำลังพลเป็นจำนวนมากนับหมื่นราย ทำให้ในขณะนี้มีทหารหน้าใหม่หน้าอ่อนจำนวนมาก แห่ลงคอนเทนต์ที่ฐานตามแนวรบ ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งทหารหญิงที่โดนผบ.หลอกมาประจำการค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะบอกเลยว่าเด็ด พอหยุดยิงสงบลงทหารเขมรที่ไหวตัวทันยังไม่ตุยในรอบสอง ต่างรีบกันทำคอนเทนต์หาเงิน ไม่เว้นแม้แต่การให้ภรรยาขี่รถมอเตอร์ไซค์กว่า 100 กิโลเมตร เพื่อมาหาที่ฐาน ถ่ายคลิปลงพอดรักเมีย จุดประสงค์เพื่ออะไรไปฟังแคปชั่นค่ะโดยเพจนะลงแคปชั่นบอกว่า ทหารกัมพูชาประจำป้อมตรวจการกองบัญชาการกองพลน้อยสนับสนุนที่ 42 โพสต์คลิปพร้อมลงแคปชั่นว่าขอบคุณที่รักยอมลำบากขับรถมอเตอร์ไซค์มาพบพี่ที่ชายแดนเป็นระยะทางเกือบ100 กิโลเมตรขอบคุณมากจริงๆนะที่รักเราไม่ได้เจอกัน4 เดือนคืนนี้นอนด้วยกันกับพี่ในป้อมขอเบิ้ลสัก 2-3 ดอกให้หายคิดถึงรักเมียสุดหัวใจค่ะ ไม่หมดเพียงเท่านี้นะเพราะว่าตั้งแต่รอบ2มาวีรบุรุษทหารเขมรเพศชายสละร่างกายกลายเป็นเซียนขึ้นสู่ภพวิญญาณกันไปเยอะทำให้รอบนี้เขมรต้องใช้แผนใหม่หลอกทหารหญิงมาประจำการในฐานแนวหน้าโดยให้เหตุผลว่าทหารไทยอ่อนมารบเลยยังไงก็ชนะแน่นอนโดยเรื่องนี้ค่ะเพจ Army Military Force ได้โพสต์ข้อความระบุบอกว่าสิบโทหญิงจันบุภาสังกัดส157ก็คือกองร้อยสื่อสารที่57บก.พลน้อยสสน42ของกัมพูชาโพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นบอกว่าเราสวยไหมวันนี้ฉันอยู่ที่สมรภูมิแนวหน้าใกล้ปราสาทพระวิหารเมื่อเช้านี้ผู้บัญชาการได้พูดคุยกับพวกเราว่าพวกเสียมยิงปืนไม่เก่งเลยปืนของพวกมันเนี่ยก็เก่าแถมสนิมเขลอะอีกต่างหากพวกเสียมใช้แต่ M16 เพียงอย่างเดียวเท่านั้นผู้บัญชาการบอกว่าปืนประเภทนี้มักจะขัดลำกล้องอยู่บ่อยๆพวกมันรบไม่เก่งหรอกเพราะว่ามีทหารเด็กๆเสียมไม่ได้เก่งจริงอย่างที่คิดหรอกฉันอยากเห็นเสียมใช้ปืนใหม่ๆบ้างไม่ใช่มีแต่ M16 ทหารฝ่ายเราใช้ปืนหลากหลายประเภทมากเราใกล้จะชนะแล้วเห็นไหมว่าพวกเสียมขอหยุดยิงเสียมไม่ได้เก่งเหมือนที่พวกมันคุยอวดอ้างเลย